ธรรมะสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการผลิตสื่อนะครับเกม ยิ้มหาคู่จับคู่ให้เจอนะครับ ก่อนอื่นเราก็ปริ้นไฟล์ต้นฉบับนะครับด้วยกระดาษโฟโต้นะครับอันนี้เราปริ้นไฟล์ต้นฉบับ เสร็จแล้วในส่วนชิ้นตัวยิ้มกับ ป้ายเกมนี้เราก็ตัด ตัดตัดเป็นชิ้นๆนะครับตัดเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วไปเคลือบพลาสติก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัวยิ้มเคลือบพลาสติก ตัดเสร็จแล้วไปเคลือบพลาสติกแล้วก็ตัด นะครับส่วนอันนี้ตัวป้าย เกม ยิ้มหาคู่จับคู่ให้เจอ ส่วนอันนี้ มันเป็น เอ สี่ สองอันนะครับอันนี้เราเรา เอามาต่อกันแล้วก็เคลือบแบบนี้ รวมทั้ง ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้มาเคลือบ เป็นแผ่น เราไม่มีเครื่องเอ่อปริ้น เอ สาม เราก็ใช้ เอ สี่ สองอันต่อกัน นะครับ เดี๋ยวจะลองเคลือบอันนี้ให้ดูนะครับอันนี้คือเฉพาะส่วนนี้นะครับชิ้นส่วนอันนี้ เราเคลือบแล้ว เฉพาะส่วนนี้เดี๋ยวจะเคลือบให้ดูว่า เคลือบอย่างไรนะครับ ตัดออกสักส่วนหนึ่งนะครับให้พอดีครับ แผ่นเคลือบนะครับให้มันเข้ากับ หน้า เอ สาม พอดี โอเคนะครับ เราก็จะเอา แผ่นเคลือบ เอ สาม อันนี้ลอง เอ สี่ สองแผ่นต่อกัน ส่วนอันนี้ก็ใช้ เอ สี่ ตัดครึ่งหนึ่ง มาต่อเข้าตรงนี้เลย ซ้อนลงไปนะ อันนี้จะซ้อนลงไปเลย เข้าเครื่องเคลือบนะครับ โอเคครับ อันนี้เคลือบให้ดูเป็นตัวอย่างแผ่นเดียวนะครับ เครื่องเคลือบพลาสติกก็ เราเอาเครื่องที่มันมีคุณภาพหน่อย ก็จะใช้ได้นานอันนี้สอง สองพันแปดนะครับตัวนี้ ก็โอเคอยู่ใช้ได้ พอสมควร ก็เคลือบแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ โอเค โอเค เนี่ยได้สองแผ่นแล้วเพราะนั้นตัวแผ่นนี้เราสามารถ เพิ่ม ทำเพิ่มพิมพ์ออกแบบเพิ่มได้อันนี้นี่เกี่ยวกับสัตว์ แล้วเราก็สามารถออกแบบวิชาอื่นๆได้ นะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปตัดฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ดนี่ ขนาดสาม กว้างนี่สามสิบหกยาวหรือสูงนี่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองเซนฟิวเจอร์บอร์ด เอ่อ แล้วเราก็ วัดนะครับขนาดตรงนี้ สิบสองจุดห้า จากท้ายมา สิบสองจุดห้า อันนี้ก็วัดไป หกจุดแปด จากนี้ไป หกจุดแปด แล้วก็วัดไปอันนี้ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง เว้นไป อันนี้หนึ่ง หนึ่ง อันนี้สองเซน สองเซน สองเซน สี่จุดหนึ่ง สองเซน อันนี้เป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก อันนี้ สองจุดสองจุดเจ็ด แล้วก็สี่ สี่ ตีตารางเสร็จแล้วเราเอาฝานี่ขวดนมดัชมิล นะครับเราก็ตี วงกลม ทุกช่องเลย ตีทุกช่องให้ได้แบบแบบอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอามีดคัตเตอร์กรีด มีดคัตเตอร์เนี่ยกรีดตรงวงกลมที่เรา ที่เรา ตีไว้ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวมันจะ ทั้งหมดมียี่สิบสี่ช่องด้วยกัน โอเคเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสี่ช่องก็มีคัตเตอร์แล้วก็กรีด ไปเลยนะครับ อันนี้คือกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นตัวอย่างที่กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค จากนั้นเราก็เอา แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเศษๆอันนี้ จะมาติด ด้านหลัง ด้านหลังก็จะทำเป็นซอง สำหรับเสียบ แผ่นอันนี้ แผ่นภาพ ตรงนี้เราจะใช้ จะใช้ เทปกาวสองหน้าหรือว่าปืนยิงกาว ก็ได้ แต่ว่าถ้าเทปกาวสองหน้าเนี่ยบางทีมันจะหลุด เพราะนั้นเราเราเอาปืนยิงกาวยิง ยิงแล้วก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเราจะต้อง วัด ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะได้ตีเส้น วัดคือว่า อันนี้ ให้มันพอดีกับช่อง โอเคให้มันได้ให้ได้พอดีกับช่อง เสร็จแล้วก็ตีเส้น วัดได้แล้วตีเส้น เดี๋ยวเราก็เอาปืนยิงกาวนี่ก็ได้ โอเค ตรงนี้จะทำซองนะครับ ลองดูนะครับ โอเค จากนั้นก็เอาแผ่นหลังปิด ปิดด้านหลัง นะครับ ยิงนี่เลยก็ได้ โอเค อันนี้ก็จะ ซองใส่ได้เลย อืม ใส่ได้หลายอัน ข้างหน้าก็ อันนี้เราจะ เดี๋ยวนี้ใช้กาวสองหน้าไปแล้ว เรายังไม่ติดให้แน่นนะครับ เดี๋ยวตรงมุมเราจะตัด ตัดตัดแหลมให้มัน เข้าล็อกพอดี นี่สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ หลายวิชานะครับ อยู่ที่เราทำภาพ อะไรเข้ามาประกอบ โอเค ตรงมุม ตรงมุมนี้นะครับเราจะตัด ให้ได้มุมพอดีนะครับ ตัดลงไป ตัดให้ถึงข้างล่างเลย แล้วก็งัดออก นะ ก่อนที่จะ นั่นใส่ ปืนยิงกาวเข้าไปหน่อย ว่าให้มัน โอเค มุมด้านนี้ โอเค มุมนี้ ทะแยงมุมนะครับ เวลาเราตัดตัดให้ลึกไปถึงข้างล่าง โอเค เหลือมุมด้านนี้ โอเค เรียบร้อยตัวแบบ ทีนี้เหลือตัวฝา ฝาที่เราทำนี่ก็คือเรารีไซเคิลมาจากอันนี้ ขวดแบนซุปไก่ ต้องขนาดแบนซุปไก่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ขวดอันนี้เป็นของฝา นมเปรี้ยว สามร้อยต้องสามร้อยมิลลิลิตรนะถ้าสี่ร้อยมันหัวหัวมันจะใหญ่กว่าอันนี้ หัวใหญ่กว่านี้มันจะใส่วงกลมอันนี้ไม่ได้ต้องวัดอีกขนาดหนึ่ง ทีนี้ตัวนี้เราก็ปืนยิงกาว ยิงกาวเลย โอเค ยี่สิบสี่อันนะทั้งหมด เราก็รีไซเคิลจากนี่แหละครับฝา นมดัชมิลหรือว่าแบนซุปไก่ เพราะฉะนั้นพวกฝาขวดนมฝาขวดน้ำโพลาริส อันนี้เก็บไว้นะครับไว้ทำประโยชน์ทำสื่อการสอนได้ นะครับเรากินแล้วเราอย่าไปทิ้ง รีไซเคิลมาใช้ให้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับเด็กอนุบาลหรือเด็กพิเศษ อันนี้ไปฝึกสมาธิได้ดีนะครับ จับคู่ สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ อันนี้ที่ออกแบบไว้ให้แล้วก็คือภาพสัตว์ เดี๋ยววันหลังมีเวลาก็จะออกแบบ ภาพอื่นๆเพิ่มเติมหรือวิชาอื่นๆเข้ามาอีก วันนี้ก็เอาเฉพาะภาพสัตว์สามแผ่นก่อน โอเค ได้ละเราก็ มาปิดนี่เลย ตัวยิ้ม ทีนี้เราก็จะต้องให้เด็กเล่นจับ คือเปิดฝา จับคู่หาคู่ให้เจอ เปิดฝาหาคู่ให้เจอ อืม เหลือส่วนนี้ เหลือส่วนนี้เหลือส่วนนี้เหลือส่วนนี้ โอเคครับเราก็ได้ สื่อการสอนนะครับเกม ยิ้มหาคู่ จับคู่ให้เจอนะครับ ก็จะให้เด็กมาเปิดฝานะครับเปิดฝาเช่น อันนี้ rabbit กระต่าย ก็ต้องจับคู่หาให้เจอนะครับว่ากระต่ายอยู่ไหนปั๊บ โอเคถ้าเจอก็ได้แล้วเสร็จแล้วก็หา fox ก็หาถ้าไม่เจอก็อันนี้ปิดเข้าไป ถ้าเด็กมีสมาธิดีก็จะจำได้ว่าตัวนี้เขาเคยเปิดแล้ว โอเค fox dog ก็จะหาไปเรื่อยนะครับ อันนี้ bird นก อันนี้ snake งู ก็หาไปจนกว่าจะเจอเห็นแม่ไก่ เห็นแม่ไก่ ดอง ลา ก็จะจับคู่ไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะเจอ ครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยน อันนี้ดึงอันนี้ออกก็เปลี่ยนภาพ สามารถเปลี่ยนภาพได้นะครับ เป็นภาพ ชุดใหม่ ก็อันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ครับสอน เด็ก พิเศษเด็กประถมวัยหรือว่าเด็กประถม นะครับแล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนวิชาโดยการ เราพิมพ์ภาพเหล่านี้เข้ามาเสียบเปลี่ยนแทนได้ ก็จะได้สื่อการสอนนะครับ เกมยิ้มหาคู่จับคู่ให้เจอนะครับ ธรรมสวัสดีครับจากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดไฟล์ได้ที่ เพจพระบุญนพสุทธสีโลนิลาลัยนะครับแล้วก็มีไฟล์ให้เราดาวน์โหลดไป ผลิตนะครับรวมทั้งสื่อวิชาอื่นๆนะครับ ก็ไปติดตามดูได้นะครับความเคลื่อนไหวธรรมสวัสดีครับ